ทุกหมู่เหล่า ได้วางพานพุ่มนะครับพระราชา วางพานพุ่ม และส่วนราชการนะครับได้เข้าพักผ่อนที่ เต็นท์นะครับ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจากหนองบัวลำภู
พระบาทสมเด็จ พระเจ้า
กล่าวความเห็น
อยู่หัว
ของคณะ
พ่อหลวงของเมืองไทย บารมียิ่งใหญ่ น้ำพระทัยล้นธรณิน ทรงครองราชโดยธรรม แผ่นดินงามน้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแสสอง ก้องไกล ทรงสถิตทุกดวงใจ เรารักพระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจของไทยนิรันดร ขอพระองค์จงทรงพระเจริญ ทรงครองราชโดยธรรม แผ่นดินงามน้ำควานทอง สุดยอดนักคิดนักปกครอง ประชาแสสอง ก้องไกล ทรงสถิตทุกดวงใจ เรารัก พระเจ้าอยู่หัว ขอ พ้องไทย ร้อยใจ ถวายพระพร ให้พระชนมายุยาวไกล ศูนย์รวมใจ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายวินัยบัวประดิษฐ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู พร้อมด้วยประสบนิกรชาวหนองบัวลำภูทุกหมู่เหล่า ทั้งที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่นี้ และที่อยู่ในอำเภอต่างๆทั้งจังหวัด ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ที่วันเฉลิมพระชนมพรรษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ทวยราษฎร์ทั้งแผ่นดินได้มีโอกาสแสดงออกในการถวายความจงรักภักดีพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่ง โดยเฉพาะพระราชจริวัตรใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทประทับอยู่ในดวงใจของคนไทยทุกดวง ด้วยความภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาภายใต้พระบรมโพธิสมภาร ของพระมหากษัตริย์ ที่ทรงเลิศในพระอัจฉริยภาพทุกด้านเป็นที่ประจักษ์ในนานาประเทศ อาทิ พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์นักดนตรีที่มีพระปรีชาสามารถ ทรงเป็นนักการเกษตรที่มีผลงานได้ปรากฏชัดเจน ทรงเป็นนักเศรษฐศาสตร์ ที่ทรงให้แนวทางการดำเนินชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งนำไปใช้อย่างได้ผลทั้งในประเทศและเป็นที่ชื่นชมนิยมปฏิบัติตามในหลายประเทศทั่วโลก พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักเพื่อประสบนิกรตลอดระยะเวลากว่า หกสิบ ปี ที่ทรงครองสิริราชสมบัติอันยาวนานกว่ากษัตริย์พระองค์ใดในโลก ทรงใกล้ชิดกับทวยราษฎร์อย่างไม่ถือพระองค์เยี่ยงบิดาปฏิบัติต่อบุตรนับเป็นบุญของปวงข้าพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้เกิดมาภายใต้พระบรมโพธิสมภารด้วยความร่มเย็นเป็นสุขโดยทั่วกัน ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตนำประสบนิกรทั้งหลายที่รวมกันอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ถวายพระพรชัยมงคล ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งพระเดชานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราชพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระบารมีของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ ได้โปรดอภิบาลใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเกษมสำราญพระชนมพรรษายิ่งยืนนานปราศจากโรคาพาธและอุปัทวันตรายทั้งปวง พระพลานามัยสมบูรณ์อยู่เป็นนิจสถิตเสถียรในไอศูนย์สมบัติทรงดำรงสิริรัตน์พิพัฒน์ไพบูลย์พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล ปกเกล้าปกกระหม่อมเป็นมิ่งขวัญร่มโพธิ์ทองของข้าพุทธเจ้าทั้งหลายและอาณาประชาราษฎร์ตราบนิรันดร์กาล และในวันอันเป็นมหามงคลยิ่งนี้ปวงข้าพุทธเจ้าขอถวายสัตย์ปฏิญาณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นายวินัยบัวประดิษฐ์ จะปฏิบัติตามคุณธรรมสี่ประการคือ หนึ่ง การคิดพูดทำ ด้วยความเมตตา มุ่งดีมุ่งเจริญต่อกัน สอง การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ประสานงานกัน ประสานประโยชน์ ให้งานที่ทำสำเร็จผล ทั้งแก่ตนเองแก่ผู้อื่น และกับประเทศชาติ สาม การประพฤติตนอยู่ในความสุจริต ในกติกาและในระเบียบแบบแผน โดยเท่าเทียมเสมอกัน
โดยเท่าเทียมเสมอกัน
สี่ การพยายามทำความคิดเห็นของตนให้ถูกต้อง
การพยายามทำความคิดเห็นของตนให้ถูกต้อง
เที่ยงตรง และมั่นคงอยู่ในเหตุผล ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ชุดนะครับ ชุดนะครับ และก็ พลุในชุดสดุดีมหาราชานะครับ
อ่านคำบรรยายจดหมายถึงพ่อหนูยังรอวันพ่อกลับบ้าน
รวมใจภักดี วานพระพรนะครับ
ปลามะละกอที่พ่อนั้นหวานอย่าปลูกไปนานปลูกโตหน้าดู
ชุดเอกราชยืนยงนะครับ
กระทุนเลี้ยงรั้วสู้กันเลยบาปกระดังงาเลื่อยซุ้มประต
ทรง เปี่ยมด้วยทศพิธราชธรรม
ู ทานตะวันชูคอชูชออยู่ชะเง้อดูคอยพ่อกลับ
บรรเจิดจ้าพระชนมายุ พระชนพรรษา แปดสิบสี่ พรรษา
แม่อธิบายที่พ่อไปทำงานเพื่อเงินเพื่อบ้านและเพื่อลูกยา จะมีบ้านโตมีรถโตสง่ามีหน้ามีตาเหมือนดังไกลไกล พอไปครานี้แม้นจะยาวนานพวกเราทั้งบ้านเป็นกำลังใจ แต่บางคืนแม่สะอื้นร้องไห้ลูกแหลงหลับไปสงสารแม่จัง ส่วนน้อง